สามสิบนาทีเลยเหรอ
อืม
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็สามสิบนาทีไงเนี่ยก็แค่
ไม่มันคือสี่สิบนาทีไม่ใช่เหรอครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ย
ก็ได้
ต่อวะ
ได้อยู่ฮะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแต่ปสองแล้วเรื่องของเวลาจำได้ไหมคะนี่เพิ่งจะอยู่
ผมมาปสามครับครู
สี่ นะปสองคณิตศาสตร์ก็เรียนครูเป๋าจำได้เพราะว่าครูเป๋าเคยสอนในเรื่องของเวลานะคะหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง
ผมมาอีกทีปสามครับครู
อ่ะหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง
ผมมาอยู่ทันปสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อ่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาที
หกสิบนาทีฮะ
หกสิบ ค่ะ
อืมหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีเพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงจะมีกี่นาที
หนึ่งนาทีมีหกสิบวินาที
สี่สิบนาทีฮะ
หืม
สามสิบค่ะ
สามสิบครับ
สามสิบ
หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบ
สาม
สามสิบ
นาที ครึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งของหก
อ่าฮะ
สามสิบคือครึ่งหนึ่ง
สิบ
ก็สามสิบสามสิบนาทีได้ยิน
โอ้
สามสิบนาทีได้ยินหมอ
อ๋อ ใจแล้ว
สามสิบนาทีสิคะ
สามสิบนาทีนี่เอง
สาร
ที่รัก
ขอบคุณครับ
เป็น
อ่ะ
ครู
ตกเลข
แล้วหนึ่งนาทีมีกี่วินาที
หกสิบวินาที
หกสิบ
หก
ครับ
วินาทีฮะ
หกสิบวินาท
อืม
ี
หน่วยเวลาที่เล็กที่สุดเลย
หกสิบนาที
หกสิบ
ก็คือวินาทีถูกไหมลูก ใช่ไหมคะวินาทีอ่ะหน่วย
ครึ่งนาที
มีเล็กกว่าวินาทีอีก
หน่วยที่เล็กที่สุดก็
เป่า
ค่ะ
คือวินาที
คืออะไรอ่ะ
วินาทีครับ
วินาทีแล้วไปนาทีอ่ะ
สี่สิบวินาที
นาทีแล้วไปชั่วโมงถูกไหมลูกชั่วโมงแล้วไปวัน วันแล้วไปเป็นอะไรคะสัปดาห์ถูกไหมคะ
ถูกครับ
วันไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเป็น
สัปดาห์
ครับ
ดาเป็น
เดือน
ครับ
เดือน
เดือนปี
เดือนไปเป็นป
เดือนเป็นปี
เดือนเป็นปี
ี ใช่ไหมคะ
ปีเป็นทศหัสวรรษ
อ่ะปีเป็น
ส สหรวรรษ
ปีเป็นอะไรคะ
ครับ
ปีเป็นทศวรรษทศวรรษก็คือสิบป
เอ่
ี
อ
ใช่ไหมลูก
ศตวรรษ
อ่ะ
ทศวรรษนะ
ทศวรรษแล้วก็กลายเป็น
ทศวรรษ
แล้วหนึ่งร้อยปีเป็นเอ่อ
ศตวรรษศตวรรษคือร้อยปี นะคะศตวรรษเสร็จแล้วก็จะเป็นสหัสวรรษอ่ะสหัสวรรษก็คือหนึ่งพันปี
แล้วก็สหัสวรรษ
แล้วมีหนึ่งพันปีไหมคะ
นะคะลูกอย่างตอนนี้เราเข้าอยู่ยุคสหัสวรรษที่เท่าไหร่คะ
พันปี
แล้วมีหนึ่งหมื่นปีไหมคะ
สหัสโอ้โหอย่าอย่าให้ถึงหนึ่งหมื่นปีเลยลูก
สองก็สาม
ยี่ยี่สิบเอ็ด
สหัสวรรษที่
สองร้อย
เหรอหนึ่งเอ้ยสองค่ะ
หืม
ที่สิบเอ็ด
ใช่เหรอยี่สิบเอ็ดนี่เป็นอะไรคะยี่สิบเอ็ดเป็นอะไร
ใครเอาหมวกไอรอนแมนมาใส่เล่นนะ
สามครับ
ยี่สิบเอ็ดเป็นอะไรคะเป็นศตวรรษเป็น
ศตวรรษ
ศตวรรษ
ศตวรรษนะคะแต่สหัสวรรษตอนนี้ก็คือสหัสวรรษที่สามวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสามพันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไว้บอกลูกๆหลานๆโอ้ยลูกหลานเอ้ยคุณทวดอยู่มาจนถึงสหัสวรรษที่สามเลยลูกอย่างเงี้ยขึ้นปีที่สามพันเลยลูก จะมีใครอยู่รอไหมอ่ะ
หนูอยากเป็นไดโนเสาร์จะได้อยู่ประมาณห้าร้อยปี
นี่
อื
อ้าว
เราจะดูการพัฒนาของโลกว่ามันจะ
<coughs> ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
หนูอยากเป็นเต่า
เจริญขึ้นไหม
ไม่แน่ค่ะเพราะว่า
เราอยากเป็นสุนัข
หนูอยากเป็นเต่า
ตอนนี้ตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์เขากำลังไปเก็บซากของกบ
ถูกมาก
กบอะไรสักอย่างหนึ่งครูเป๋าจำชื่อไม่ได้ที่มันออกลูกทางปากแต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เขามีฟอสซิลมีซากของมันอยู่นะคะกำลังทำวิจัยอยู่ว่า จะให้กบตัวนี้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็
เขาสามารถทีเบ
นางเงือกไง
อ่ะออกลูกทางปากปกติเราจะเห็นกบมันออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมลูก
ครูแบบแล้วทำไมเขาไม่ฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ล่ะครับ
นางเงือกออกลูกทางปาก
ใครนะนางเงือก
พวกไดโนเสาร์ไงคุณครู
บอกมันจะออกลูกเป็นแบบลูกออส
นั่นน่ะสิแต่มันไม่ได้ออกมาจากปากไงมันออกมาเป็นไข่ก่อน
และนี่ก็ออกลูกทางปาก
ใช่ไหมคะมันออกมาเป็นไข่และไข่มันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเซลล์เปลี่ยนแปลงตัวออกมาเป็นลูกอ๊อดเป็นลูกกบเป็นลูกคางคกอึ่งอ่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันมีกบอยู่สายพันธุ์หนึ่งครูเป๋าจำชื่อมันไม่ได้นะคะ แต่วันนั้นอ่านเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ อ่านออกมานะคะเขาบอกว่าเขามีนักวิทยาศาสตร์กำลัง กำลังทำการศึกษาทำการวิจัยที่จะเอาสายพันธุ์ของกบตัวเนี้ยกลับมาคืนชีพก็คือทำเป็นเหมือนอะไรนะเป็นเหมือนอะไรนะครูชัด เอ่อ โคลนนิ่งใช่ไหม ที่ที่ที่
ผมพี่
ที่เอาไม่ไม่ใช่ซอมบี้ที่เอาเซลล์มันขึ้นมาเป็นโคลนนิ่ง
โคลนนิ่ง
เอาเซลล์เหรอครู
อ่า อ่านะคะเอาขึ้นมาโคลนนิ่งแล้วเพื่อที่จะดู
เอาเซลล์ของสัตว์อื่นมาใส่
เอาเซลล์ของไอ้กบตัวนี้แหละ
ต้องเอาเซลล์ของกบตัวนั้นสิ
ที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยแต่มันยังมีเซลล์อยู่เนี่ยนะคะมีซากมีฟอสซิลอยู่
ต้องค้นจาก กระดูก
อ่าไปสกัดเอา ดี เอ็น เอ มันมา
ยาหยีเอาทำช็อกโกแลตไป
ฟอสซิลมันจะมี ดี เอ็น เอ อยู่
ใช่
ครูครับ
ยาหยีเอาของจีนไปทำช็อกโกแลตไป
แบบนี้ใช่ไหม เนี่ย
อืมอืม
ครูครับแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
เอาไปทำทำไมไม่กิน
อะไรอ่ะ
กบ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 ที่ว่านั่นแหละ
กบออกลูกทาง
กบเหรอ
ใช่
เอเราไม่อยู่
เนี่ยเหรอโอ้ กบออกลูกทางปาก
มันมีคนกำลังเพาะพันธุ์ช้างแมงมอสอยู่ด้วยนะครู
อ่า
แล้วมันสูญพันธุ์ไปตั้ง ที่เท่าไหร่ไม่รู้
มันสูญพันธุ์ไปนานแล้วนะคะหรืออย่าง
มีกบออกลูกทางหลังด้วย
อย่างอย่างสัตว์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้อย่างปลามังกรอ่ะเด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะปลามังกรยังเป็นปลาในปัจจุบันอยู่ตัวใหญ่ๆจริงๆมันออกลูกมาเป็นไข่นั่นแหละแต่ว่า
แล้ว
แต่ว่ามันอมไข่เอาไว้นะคะมันอมไข่เอาไว้จนไข่เนี่ยฟักออกมาเป็นตัวมันก็เลยคายลูกออกมาทางปาก คนไม่รู้คนก็คิดว่าปลามังกรเนี่ยออกลูกทางปากแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ มันอมไข่เอาไว้ มันไม่กินอะไรเลย มันยอมที่จะอมไข่เอาไว้อะนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยฟักออกมาเป็นตัวก่อนแล้วมันถึงจะคายคายออกนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปลามังกร
แต่ต้องเป็นตัวผู้เท่านั้นถึงจะเลี้ยง
อ่า
ตัวลูกได้
นี่นี่ครูเป๋านึกออกแล้วชื่อกบพลาติปุสนะคะพลาติปุสที่เมื่อกี้ออฟซ่าให้ดูภาพอ่ะ เป็นกบของของออสเตรเลีย
นี่
ใช่ไหมออฟซ่าเออ แล้วเขาแล้วมันก็ออกลูกมาทางปากอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมหนีกัน
นี้ อ่าเป็นกบที่ทำไมสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เขากำลังจะกลับมาฟื้นคืนชีพมัน
ก็แสดงว่า ลูกอ๊อดอยู่ในท้องของกบอะสิครู
ลูก เดี๋ยวนะอีกทีนี้ <laughs> ฟังไม่ทัน ฟังไม่ทัน
อ๋อ รู้แล้วถ้าพวกเราตายไปพวกเราจะไม่ได้เกิดใหม่เลยถ้ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว
ไม่รู้ <coughs> ตายไปแล้วได้ไปไหน
เราได้เกิดใหม่เราต้องดูไอ้นี่ด้วยคะแนนเวรกรรมเราอะถ้าคะแนนถ้าถ้าคะแนนเวรกรรมเราเยอะเราก็จะไม่ได้เกิด
เราไม่ได้เกิดใหม่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเกิดใหม่หรือเปล่า
แต่ครูแป๋วเชื่อ
เราก็จะได้
มันไม่
ว่า
ชดใช้กรรม
เกี่ยวเลย
เราไม่รู้ว่า
ให้เสร็จ
ถ้า
เราได้
ก่อน
พอสูญพันธุ์แล้วมันไม่เกิดมาแสดงว่า
เกิดใหม่หรือเปล่าเพราะว่าเราจำไม่ได้
แต่ถ้ากรรมเราน้อยเรา
ไม
พวกเราจะไม่มีวัน่เกิด
ก็จะไอ้นี่
คิดง่ายๆคิด
ได้
ได้เกิดใหม่
ง่ายๆเลยตายแล้วเนี่ยคงไม่อยากกลับมาเกิดหรอกเพราะว่าได้ยินไหมเวลาคนตายปุ๊บไปที่ชอบที่ชอบนะ ก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วก็ไม่กลับมาเกิดไงเพราะถ้าเกิดกลับมาเกิดไม่รู้จะได้ไปที่ชอบอีกหรือเปล่า <laughs> อ่าเกิดบอกก็โอ้ตาย
ไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ที่ชอบก็คือสวรรค์
แล้วไปที่ชอบที่ชอบนะอย่างเงี้ย
ไม่ครู
ในนรก
เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว แต่เวรกรรมเราจะไปไหน
เออ จะเวรกรรมจะไปไหน <laughs> ก็ต้องดูนะคะเพราะว่ายังไม่เคยมีคนไหนที่ตายแล้วกลับมาเล่าให้ฟังได้เลยว่าไปไหนมามั่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่เคยเจอ
จะไปหาครูค่ะ
ถ้าถ้าผมตายไปพร้อมครูแป๋วนะแล้วแล้วครูแป๋วขึ้นสวรรค์นะผมจะเกาะครูแป๋วไว้ด้วย
ความทรงจำจะไม่มีเลย
<laughs>
ครูครูดาเคยเล่าให้ฟังค่ะ
ว่า
คุณครูกบแบบนี้เหรอคุณครูไว้
หนูจะจับเพื่อนสนิทไปด้วยค่ะ
ถ้าผมตายแล้วครูขึ้นสวรรค์นะผมจะเกาะครูไปด้วย
ยังไม่รู้เลยลูกจะได้ไปไหน
หนูจะขี่หลังครูไปค่ะ
อ๋อ นี่ไง โอปามังฟิชนี่ ตามตอนที่ครูบอก
อ่า
ถ้าใครได้ขึ้นสวรรค์หนูจะขี่คอเขาไป
อ้าว
ครูแป๋วแน่นอนผมได้ไปยมโลกแน่
นี่ครับนี่แหละครับปลา ปลามังกรที่อมปากไว้
ครูเคยคิดอยากไปต่างดาวไหม
ใช่
ผมได้ไปยมโลกแน่
คะ
แต่ฟัง
นี่ดูปลามังฟิชดูปลามังกรที่อม
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าเห็นแล้วลูกเห็นแล้วออฟซ่าเห็นแล้วแต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยเท่าเท่าที่ฟังมาจากคนนู้นคนนี้คนนั้นเล่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทำไมคะเวลาตายไปปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนหรอกยังไม่ได้ไปไหนเขาจะมีคนเนี่ยมาคอยถามมาเหมือนกับแบบ
ปลามังกรที่อม
เป็นทนายอ่ะเป็นทนายมาดูก่อนว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วเขาก็จะเปิดสมุดบัญชีความดีกับความชั่วใช่ไหมใครที่ทำความดีก็ได้ไปอยู่ในที่สุขสบายใครที่ทำไม่ดีใครที่ทำผิดทำบาปทำชั่วเนี่ยก็ต้องไปรับกรรมรับอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็คิดว่าครูแป๋วน่าจะทำเป็นความช่วยเรื่องนี้หนึ่ง
อืม อย่างที่ครูเป๋า
ครูแป๋วแล้วถ้าดีกับชั่วเท่ากันล่ะ
ถ้าดีกับชั่วเท่าๆกัน หืมคนเราจะมีขนาดนั้นเลยเหรอเอามาชั่งน้ำหนักแล้วคนอะไรดีก็เท่านี้ชั่วก็เท่านี้ นะความดีมากมีความชั่วมากมาย
สมมุติ
สมมุติอ่ะเขาก็ต้องพิจารณาสมมุตินะใครทำบาปใครทำบาปก็ต้องไป
หนูต้องมีความดีเยอะเพราะว่าหนูทำความ
ก็ต้องไปรับผลแห่งการ
ดีมาก
แต่ผมดูอ่ะครูแป๋วเขาบอกว่าจะได้ไปเป็นไอเนี่ยครูแป๋วผมได้ยินมาว่าเขาจะได้ไปเป็นไอไอยมบาลอ่ะ
กระทำ อ๋อเป็นคนสีเทาก็ได้ไปเป็นยมบาล
หรือ ทเวสีอะไรที่
ไม่ขาวไม่ดำใช่ไหมถ้าใครดำก็ลงนรกถ้าเกิดใครขาวก็ขึ้นสวรรค์ถ้าใครเป็นสีเทาก็ไปเป็นยมบาลเหรอ
ไม่ใช่ครูแป๋วเขาเป็นคนทรมานคนในนรกอ่ะถ้าบาปเท่ากันบุญเท่ากัน
อ๋อเหรออืม
เขาจะได้เป็นคนเขาจะได้เป็นยมบาล
อ๋อ อุ้ย
ถ้าความดีเราเต็มร้อยถ้าเทวดาใจดีก็คงจะให้เราเป็นไอเนี่ยครูให้เราคัดเลือกว่าใครขึ้นสวรรค์ดูเปอร์เซ็นต์ความดีกับความชั่ว
<laughs>
ครู
เกี่ยวกันไหมเนี่ยเกี่ยวกันไหมครูชัด
เปอร์เซ็นต์เราเต็มร้อยอ่ะครูหนูอยากเจอมากเลยใครเต็มร้อยเนี่ย
ฮะ ความดีความดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นคะแนนสอบนะลูกมันไม่ได้เป็นแบบว่าเขาเอามาตรวจข้อสอบได้อุ๊ยคนนี้ทำดีอ่ะได้ห้าคะแนนอุ๊ยคนนี้ทำไม่ดีเอาไปสามคะแนนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคะแนนมารวมกันอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่มีหรอก
เขานับเปอร์เซ็นต์ครูเขาจะนับว่าอันไหนแบบใครดีใครชั่วกว่ากันนะครูแต่เขาจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ความดีก่อนถ้าความชั่วเขาจะมีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาทำชั่วทีไรก็เขาจะ ต้องดูตามไอเนี่ยครู แล้วเขาจะลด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 
โอ้ เหมือนเหมือนมีไฟเขียวกับไฟแดงอย่างเงี้ยเหรอ ค่อยๆลดลงมาอีกข้างหนึ่งก็ดันดันดันขึ้นดันขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออคิดคิดได้เหมือนกันเนาะการเรียน
นัดอยู่ในป่าค่ะ
ฮะ
ใช่ครับผมใช้ฟิลเตอร์ที่ครูชัดชอบใช้อ่ะ
อืม เราจะทบทวนอะไรกันเนี่ย
เพื่อนอีกสองคนก็ไปล่องทะเล
ไปทะเลก็ดีนะได้ยินเสียงคลื่นดังสู้สู้
เอาฟิล
ไป
สู้
เตอร์อันนั้นมาจากไหนกันเหรอ
ทบทวนค่ะคุยเรื่องอะไรอะไรในต่างดาวหรือว่าสวรรค์กับนรกต่อค่ะ
เอาฟิลเตอร์แบบนี้มาจากไหนกันเหรอเพื่อนๆ
อืม <coughs> เมื่อกี้เราพูดสกุลเงิน
เรื่องของเวลาไปแล้วใช่ไหม
เวลาไปแล้วสกุลเงินไปแล้ว
อ่าเรื่องวิชาดนตรีของครูก็จะเป็นเรื่องของการร้องเพลงนะครับการออกเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงมีเสียงของมนุษย์เนี่ยมันมีหลายระดับแบ่งเป็นสี่แบบก็จะมีเสียง
อืม
สูงผู้ชายเสียงต่ำผู้ชายแล้วก็เสียงสูงผู้หญิงเสียงต่ำผู้หญิงก็จะมีเสียง เสียงที่แตกต่างกันชื่อเรียกแตกต่างกันใช่ไหม อ่าเสียงสูงผู้หญิงจะเรียกอะไรเสียง
โซบาโน่เหรอ
โซปราโน
อ่าโซปราโนถ้าเป็นเสียงต่ำผู้ชายล่ะ
โรปาโน
อัตโต
เบสเบส
อาตาบาโน
เบสเบส เบส อ่าถ้าเป็นเสียงต่ำผู้หญิง
เทรนเนอร์เหรอ
นะครับ เทนเนอร์เหรอ มีสี่ระดับนะครับถ้าเกิดเสียงสูงผู้หญิงก็คือโซปราโน เสียงต่ำผู้ชายก็คือเบส
อืม
แต่ถ้าเป็นเสียงต่ำผู้หญิงเราจะเรียกว่าเสียงอัลโต้ถูกแล้ว อ่าถ้าเป็นเสียงสูงผู้ชายก็จะเรียกว่า
เทรนเนอร์
เทเนอร์เออเทเนอร์ นะครับอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะยากหน่อยเพราะว่าเราจำเสียงเอ่อสูงผู้หญิงกับเสียงต่ำผู้ชายได้อย่างเดียวแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงต่ำของผู้หญิงกับเสียงสูงผู้ชาย นะครับอ่าจำไม่ได้สี่อย่างนี้แล้วก็เสียงเนี่ยมันเกิดได้จาก
อืม
ปัจจัยได้หลายอย่างใช่ไหมปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงก็คือ อ่า ปัจจัยที่มันส่งทำให้เราส่งเสียงได้เนี่ยมันมีหลายอย่างใช่ไหมครับ ก็อย่างเช่นร่างกายของเรานะครับถ้าร่างกายของเราเอ่อไม่มีความสมบูรณ์เราก็ไม่สามารถ ออกเสียงหรือว่าร้องได้ใช่ไหมครับไม่สามารถพูดได้
อืม
เช่น คนที่เขาพิการทาง เอ่อคำพูดเนี่ยคือเขาเป็นใบ้ใช่ไหมเราจะเรียกว่าเขาใบ้แต่ว่าสิ่งที่ได้เขามามาทดแทนการใบ้เนี่ยเขาจะได้ความได้ยิน การได้ยินที่ดี นะครับคนใบ้เนี่ยคือ ได้ยิน ประสาทสัมผัส
อืม
บางอย่างเขาจะดีขึ้นเพื่อทดแทนการพูด อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันที่สองเรื่องของภาษาถิ่น อ่าภาษาถิ่นก็มีผลต่อการพูดเหมือนกัน ภาษาถิ่นถ้าเราคุ้นเคยกับภาษาถิ่นพูดอยู่ทุกวันทุกวันเนี้ยแล้วเผลอไปร้องเพลงมันก็จะหลุดสำเนียงท้องถิ่นมาด้วยเคยเคยเป็นไหม
อืม
ร้องเพลงชาติแล้วก็ร้องเสียงเนอออกไป อย่างเงี้ยบางคนที่เป็นคนภาคอีสานหรือว่าเป็นคนภาคกลางอะครับ
ประเทศ
เสียงก็จะร้องเสียงหลงเสียงเนอ
ประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าแล้วก็วิธีการขับร้องเพลง อ่า การปฏิบัติตนขณะขับร้อง นะครับก็จะแยกเป็นเพลงไทยกับเพลงไทยสากลใช่ไหมเพลงอ่าหน่วยที่เราเรียนไปก็จะเรียนแค่สองประเภทนี้คือ เพลงไทยกับเพลงไทยสากลเพลงไทยก็คือเพลงที่เป็น ใช้ รูปแบบของดนตรีไทยอย่างเดียว แล้วก็การร้องเนี่ยก็จะพูดร้องภาษาไทยแต่ถ้าเป็นไทยสากลเนี่ยจะใช้รูปแบบดนตรีแบบมีเครื่องดนตรีสากลเข้ามาแต่ว่า ร้องเป็นภาษาไทยอ่าแตกต่างกันนะ ดนตรีอ่าเพลงไทยกับเพลงไทยสากล แตกต่างกันตรงนี้นะไม่มีเหมือนกันเลยนะเพลงไทยกับเพลงไทยสากลเนี่ย นะครับ อ่าแล้วก็หน่วยที่ห้าเรื่องของ วิถีชีวิต ของไทยกับ วัฒนธรรมท้องถิ่น อ่าก็จะมีพวกเครื่องดนตรีพื้นบ้านเข้ามา ความสัมพันธ์วิถีชีวิตของคนไทย อ่าครูบอกไปแล้วว่าวิถีชีวิตคนไทยเนี่ยอยู่กับการเกษตรกรรมใช่ไหมเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ นะครับอุดมสมบูรณ์เรื่องของการปลูกข้าวแล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญในเอเชีย ในอาเซียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพ ที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำนาทำไร่ก็เรื่องที่สองคนไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ศาสนาอ่ะมันก็ทำให้มีผลกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าคนไทยเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเขาในป่าใช่ไหมสิ่งลี้ลับหรือ ในท้องนาเนี่ยก็จะมีพระแม่อะไร
พระแม่โพธิ์ศพใช่ปะ
พระแม่ธรณี
โพศพ โพศพ
พระแม่โพธิ์ศพพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีคนละอันกัน
แม่กวนอิม
เฮ้ย
พระแม่โพธิ์ศพ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
พระแม่โพธิ์ศพเดใน
พระแม่
ครูพระแม่
ท้องนาพระแม่
โพธิ์ศพ
คงคาเขามีน้ำพระแม่คงคาด้วย
กวนอิมพระแม่กวนอิมที่ไหนเล่า
อ่าพระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่
นี่
โพสพแล้วก็มีพระแม่อันนี้ด้วยอะไรนะลืม
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
แม่คงคาเหรอแม่
คงคาเพราะมีน้ำ
อืม
อ่านะครับ
เพราะมีน้ำ
อ่ามีการมีเรื่องของเชื่อของ ผีบรรพบุรุษเชื่อเรื่องผีใช่ไหมผีที่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็จะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับ พุทธอ่าเกี่ยวกับอ่าบรรพบุรุษ
ผีสางนางไม้
ใช่ครับเกี่ยวกับเทวดาเกี่ยวกับ
ที่
ศาสนาอ่าส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับศาสนา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นดนตรีแล้วก็เพลงพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับสองเรื่องนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเกษตรกรรมสองเกี่ยวกับความเชื่อทางด้านศาสนาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้อ่ะ มันก็จะแยกเป็นสี่ภาคใช่ไหมก็ จะมีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้แต่ละภาคก็จะแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือเพลงพื้นบ้านแต่ละภาคเนี่ย นะครับ เพลงพื้นบ้านแต่ละภาค เดี๋ยวนะเพลงพื้นบ้านแต่ละภาคเนี่ยมันสิ่งที่เหมือนกันคือเป็นลักษณะแบบด้นสดก็คือเป็นการร้องแบบ ไม่ได้เตรียมเนื้อร้องมาก็คือการร้องสดๆไปเลย
เหมือนเพลงเกี่ยวข้าวได้ไหมครูชัด
ร้องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของเขา อะไรนะครับ
เหมือนเพลงเกี่ยวข้าวได้ไหมเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเต้นเต้นเต้นการลำลำเคียวอย่างเงี้ยของภาคกลาง
เพลงเกี่ยวข้าวเต้นกำลงเกี่ยว ใช่ครับ ของภาคกลาง ใช่ ใช่แล้วก็เพลงบอกของภาคเหนือ เพลงซอเพลงจ้อย
อืม
เอ้ยเพลงจ้อยนะครับ
จอยจอยซออ่ะ
หมอลำอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นพวก การด้นสดแต่ภาคใต้ก็จะเป็นเพลงบอก นะครับเพลงบอกก็เป็นเพลงที่ใช้บอกเรื่องราว เกี่ยวกับวิถีชีวิตในประจำวัน
อืม
ก็ลองโต้ตอบกันไปมา
อืม
แต่ส่วนใหญ่เพลงพื้นบ้านจะเป็นลักษณะแบบเกี้ยวพาราสีนะครับก็คือเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายพูดโต้ตอบกันสนุกสนานนะครับ
สนุกสนานใช่ไหม
อ่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านแต่ละภาคก็จะเป็นเอ่อ ลักษณะง่ายๆไม่ซับซ้อนเล่นง่ายนะครับ ก็จะแตกต่างกัน อย่างเช่นภาคอีสานเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะเป็นแคน
อืม
ใช่ไหมแคนแคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรครับ
เป่า
เบา
เป่า
เป่าใช่ไหมอ่า
อ่าเป่าลมไม้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเครื่องดนตรีสากลเราจะเป่าลมไม้แต่ว่าถ้าเป็นดนตรีไทยก็คือเครื่องเป่าอย่างเดียว นะครับเครื่องเป่าทำมาจากไม้ไผ่สานต่อกันแล้วก็เจาะรูแล้วก็เป่า นะครับ
ใหญ่ไปเล็กเล็กไปใหญ่ด้วย
อ่าการอนุรักษ์ อ่าใช่ครับการอนุรักษ์ดนตรีเราก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะมีวิธีอนุรักษ์อะไรบ้าง อ่าในข้อสอบจะถามแบบแนวว่า นักเรียนเนี่ยจะมีตัวอย่างมาว่าใครเนี่ย เอ่ออนุรักษ์ดนตรีไทย <coughs> อนุรักษ์ <coughs> โอ้ย มีแต่ใครเนี่ยอนุรักษ์ดนตรีไทยได้ถูกต้องถูกวิธีถูกวิธีการ คือคนไหน อย่างเงี้ยข้อสอบจะออกแนวเนี้ย นะครับ <coughs> ก็มีแค่สองเรื่อง ที่ออกไปแต่ว่า มันเยอะที่คุณครูดูอ่ะ <laughs> แค่สองเรื่องเนี่ยเยอะมากนะสี่สี่สองหน่วยเนี่ยหน่วยสี่กับ หน่วยที่ห้าเนี่ย
อื ม
หน่วยที่ห้าจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องของ เอ่อวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ละภาคนะครับแต่ละภาคก็จะออกเจาะจงไปนักเรียนก็ต้องจำให้ได้ว่าแต่ละภาคเนี่ยการแสดงของอันเนี้ยคือของภาคอะไร
อืม อืม
อ่าอย่างเช่นครูยกขึ้นมา เครื่องดนตรีชนิดนี้เอ่อสล้อเป็นเครื่องดนตรีของภาคอะไร ของภาคอะไร
ภาคเหนือ
อ่าภาคเหนือถูกต้อง สล้อถูกต้องภาคเหนือ
สล้อซอซึงใช่ไหมสล้อซอซึง
นะครับ ใช่
แล้วใครเคยฟังเพลงไหม
อ่าประมาณนี้
ใครเคยฟังเพลงของทางภาคเหนือป่ะ ครูชัดเปิดให้ฟังได้ป่ะ
แล้วก็การ
ผมเคยครับผมเคยครับ
เพลง เพลงภาคเหนือเหรอเพลงภาคเหนือจะเป็นแบบช้าๆไม่ค่อยมีสนุกสนานเท่าไหร่เพลงภาคเหนือ แนวแบบร้องโต้ตอบ โอเค อ่าครูเพิ่มนิดนึงเรื่องของการร้องเพลงนะการร้องเพลงไทยสากล นะครับเพลงไทยสากลก็คือเพลงที่เราฟังกันอยู่ทุกวันนี้แหละ เป็นเพลงไทยสากลแต่ถ้าเป็นเพลงไทยแท้ๆเลยอ่ะเพลงไทยแท้ๆต้องมีดนตรีไทยแล้วก็ หลักการร้องแบบดนตรีไทย
อืม
ร้องแบบดนร้องแบบดนตรีไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้องแบบขับเสภานะครับ ขับเสภาร้องแบบมีเอื้อนมีเอยมีการเอื้อน อ่าเพื่อให้เกิดความไพเราะ คล้ายๆกับการอ่านอ่านกลอนนะครับอ่านกลอนแบบมีสำเนียงอ่าทำนองเสนาะ
ทำนองเสนาะ
เรียกทำนองเสนาะ แต่ว่าการขับร้องเพลงไทยสากลเนี่ยก็คือเหมือนเป็นนักร้องปกติ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นร้องเพลงไทยก็ต้องออกตามหลักภาษาไทยให้ถูกต้อง
อืม
นะครับไม่ใช่อ่านแบบเป็นสำเนียงอังกฤษเลย
เออใช่
สำเนียงอังกฤษ
เคยเห็นแบบว่าฉัน
ใช่ไหมแบบคำนักร้องอ่ะ
ฉัน ฉันรักเธอแบบเนี้ยนะฉันฉันรักเธอใช่ไหมคือแทนที่จะแบบฉันรักเธอนึกออกไหม
อืม
กลายเป็นฉันชอชิงกลายเป็นชอช้างอย่างเงี้ย รักรักเธอคำว่าเธอกลายเป็นเสียงอะไรคะชอชอกับเธอไปแบบเนี้ยเออครูเป๋าเคยได้ยินอยู่
ใช่ ครับ
มันไม่น่ารักเนาะ
เพราะฉะนั้นเพลงไทยสากลเนี่ยมันควรจะร้องแบบถ้าร้องภาษาไทยก็ต้องถูกต้องตามหลักภาษามันถึงจะถูกต้อง แต่ถ้ามันเป็นเพลงภาษาต่างประเทศเราก็ต้องร้องตาม แบบภาษาต่างประเทศอย่างเช่นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็ต้องร้องตาม เอ่อหลักภาษาอังกฤษด้วย โอเค อ่า ก่อนที่เราจะร้องเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน ก่อนที่จะร้องเพลงได้เออต้องฟังให้ได้ก่อนครับต้องอย่างแรกที่สุดเลยคือต้องฟังเพลงที่เราจะร้อง
ฟังครู
นะครับ ต้องซ้อมนะครับต้องซ้อมเขาเรียกว่าการซ้อมถ้าเราไม่ซ้อมเราก็ไม่สามารถทำได้ ก็อาจจะผิดเนื้อร้องผิดเพลงผิดจังหวะ <laughs> แบบว่าเคยฟังครั้งแรกเลยแล้วมาร้องหน้าเวทีเนี้ยอายไหม
<laughs>
อายนะ
อายค่ะ
ไม่
ร้องร้องแบบไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย <laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราเราจะเริ่มการร้องหรือว่าเริ่มการแสดงเนี่ยเราต้องฝึกก่อน การฟังเป็นสิ่งที่ดี
อืม
เป็นสิ่งเริ่มต้นนะครับที่เราจะต้องร้องเพลงได้ โอเค
อยาก
อ่าแล้วก็เรื่องของเพลง หลักสากลเพิ่มนิดนึงหลักสากลมันเป็นอย่างนี้ครับ เพลงสากลเนี่ยมันจะ ไม่เป็นทำนองแบบสูงทั้งเพลงเลยมันจะมีแบบสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเป็นบางท่อน ไม่เหมือนเพลงไทยถ้าสูงก็คือสูงทั้งเพลงเลยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นเพลงสากลเนี่ยอย่างเพลงใกล้รุ่งเนี่ย
อืม
เพลงใกล้รุ่งเนี่ย ก็จะเป็นเพลงที่จังหวะไม่ค่อยเอ่อบางครั้งก็เป็นเสียงต่ำบางครั้งก็เป็นเสียงสูง ใช่ไหมบางท่อนใช่ไหมครับ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆใช่ไหม ชุ่มชื่นหรือไทย
อ่าไกลๆ
เหมือนได้จะปาน
บางใดจะปานมันก็จะเป็นเสียงต่ำตอนพอคุณคุณคำปาน
ฟังเสียงบรรเล งดังเพลงประสา
มันก็จะเริ่มต่ำลงเรื่อยๆปาน
น สอดคล้องกังวานสามสานจับใจอย่างเงี้ยนะเออ
นางที่ไม่มา ประทานจับใจ <laughs> เสียงมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้ครับ
อืม
อ่าเห็นเรียนสังเกตจากเพลงใกล้รุ่งก็ได้ เพลงสากลจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อืม
คีย์มันจะลดลงลดลงลดลง เวลาร้องเราก็ต้องฟังให้ดีก่อน
แต่ครูชัดพูดพูดถึงเพลงสากลแล้วนึกถึงบทเพลงพระราชนิพนธ์นะวันนั้นครูเป๋าไปเปิดเจอนะครูชัดอ่าเป็นลูกของประธานาธิบดีของจีนน่ะ เขาร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพราะมากแล้วร้องเป็นภาษาไทยด้วย ร้องเป็นภาษาไทยแล้วแบบ
อ๋อ การเรียนมาดี
เออแต่แต่แบบเป็นลูกของสีเจิ้นผิงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเป็นประธานาธิบดีจีนน่ะแล้วเขาร้องเพลงไทยอ่ะ แล้วร้องเพลงพระราชนิพนธ์ต้องบอกว่าเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นเพลงที่ไพเราะมากนะคะที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรง ประทานบทเพลงบทประพันธ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะมีมีเยอะมากเลยแล้วเป็นเพลงที่ฟังแล้ว ชื่นใจจริงๆนะคะอยากอยากให้เด็กๆได้ลองลองเปิดฟังลองหาฟังดูนะลูกแล้วจะเห็นถึง พระปรีชาสามารถของของพระองค์ท่านนะคะที่ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถมากๆเลยถ้าเป็นไปได้นะลูกอยากให้ลูกๆลองได้เปิดฟังนะคะ จะจะซาบซึ้งมากเลยเพราะมากเดี๋ยวว่างๆเราเอามาสอนเด็กกันมาครู
โอเค มีมีใครสงสัยดนตรีไหมครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งย้อนย้อนกับวิชาครูชัดเมื่อกี้นี้ย้อนกับวิชาดนตรีครูชัดเมื่อกี้นี้ ดนตรีของภาคเหนือเนี่ยมีดนตรีอะไรบ้าง ถ้าครูเป๋าออกข้อสอบ
ดนตรีช้าค่ะ
เครื่องดนตรีอ่ะ
ดนตรี
อ่ะเครื่องดนตรีของภาคเหนือ
เครื่องดนตรีหรืออะไรคะ
ซึ่งสลือสล้อครับสล้อ
ทะเลาะ มีอีกไหม
ซอครูซอ
ต่อ
ซึ่งครูซึ่ง
เออ
อ่าซึ่ง
ซึ่ง
แล้วก็มีอันนึงอ่ามีกองสวัสดิ์ชัยด้วยเพิ่มไป
เห็นป่ะ
ของคู่
อันนี้เอาแค่เครื่องดนตรีดีไหมครูชัดแล้วก็เครื่องดนตรีของภาคอีสาน
นะครับ สวัสดิ์ชัย
เครื่องดนตรีของภาคอีสาน
แคค่ะ
หืม
แค
แคน
แคน
อ่า
แคน
ลักษณะของแคน
มีอีกไหมครับ
แล้วก็
ลักษณะของแคนหน้าตาเป็นอย่างไรให้นักเรียนอธิบาย
วงกลมเหมือน
เป็น
เป็นไม้ไผ่
อั้นไม้เลยค่ะ
ไม้ไผ่ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบคล้ายๆบันไดขึ้นไป
บ้องไม้ไผ่บ้องไม้ไผ่ต่อต่อกัน
เรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็จะมีไม้ผูก
ใช่ค่ะเหมือนตลอดค่ะ
แล้วก็จะมีที่ผูกอยู่ตรงกลางค่ะแล้วเราก็จะมี
เรียงกันเรื่อยๆ ที่มันค่อยๆโผล่ขึ้นไปแล้ว
อืม
รูเป่าให้อยู่ค่ะ
ก็มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรง
แล้วก็จะเป่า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 ค่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ เนี่ย
อ่าถูกต้อง
ถาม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 เรื่องนี้ดีกว่าเจไหมครูชัด ซ้อมซ้อมซ้อมสอบซ้อมสอบดูสิ
ถาม
จะรู้เหมือนเกมไหม
ถามถามซีรีส์ที่ตอบได้หมดเลย
จะรู้เหมือนเกมไหมเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเพลงพื้นบ้านของภาคกลาง
อืม
ให้ยกตัวอย่างมาหนึ่งเพลง <laughs> เงียบ ให้ยกตัวอย่างมาหนึ่งเพลงเพลงพื้นบ้านของภาคกลาง เงียบเลยครูชัด
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวด้วยนะครับ
<laughs> เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพลงอะไร
อันนั้นมันไม่ใช่เพลงพื้นบ้าน
เออเพลงพื้นบ้านน่ะ
นี่มีเพลงเกี่ยวข้าวครับเพลงแหล
เพล่งเรือครูเพลงเรือ
เพลงลำตัด เออเพลงเรือเพลงฉ่อย
เพลงเห่เรือเพลงฉ่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
หมดเลย
เพลงกำเคียวเกี่ยวข้าว นะเออ
เต้นกำลำเคียว
เต้นเออเต้นกำลำเคียว
เต้นเคเพลงเกี่ยวข้าว
อืม แล้วแล้วแล้วดนตรีของของทางภาคใต้ล่ะคะดนตรีของทางภาคใต้
รู้รู้
ดนตรีพื้นบ้าน
ปีภาคใต้ไม่
เอาใครตอบได้แล้ว
ภาคใต้ก็จะเป็นเครื่องตีเยอะ
เพลงลำมะนาวครู
ลำมนา
เออโทนลำมนา
อะไรอีก
โทนลำมนาอะไรอีกครับ ปีชวา
อืม
อ่า ปีชวาแล้วก็ ของคู่ของคู่ของภาคเหนือไม่ใช่แล้ว
อืม
อ่าก็มีประมาณนี้แหละ
เห็นไหมนี่
ที่เราเรียนไปมีสามอย่าง
อ่า คนอื่นคนอื่นไม่เห็นมีใครตอบเลยเนี่ยครูเป๋าแกล้งถามเนี่ยเดี๋ยวครูเป๋าจะเป็นคนออกข้อสอบให้ครูชัดรอบต่อไปดีไหม
อ่า โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วแหละเลยมา นิดหน่อย
อืม
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาสอบกันเหมือนเดิมเราก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละจนถึงวันที่ศุกร์เอ้ยวันที่วันศุกร์
วันที่ศุกร์จ้ะวันที่ศุกร์เลยจ้ะ
นะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวดีๆแล้วก็ค่อยมาทำข้อสอบ ต่อ
สวัสดีค่ะ
หรือใครก็อ่าใครที่แบบฝึกหัดยังงานไม่ได้ทำอะไรเลยนักเรียนก็ไปปั่นให้เสร็จ
สวัสดีค่ะนักเรียน
อืม
ทำต่อก็ได้แล้วเราก็เอาแบบฝึกหัดมาส่งวันที่สิบโอเคนะพร้อมข้อสอบแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะบอกอีกทีนึงเรื่องของผ้าพันคอลูกเสือ มาคืนโรงเรียนด้วย
ใช่ใช่
ไม่ต้องซักก็ได้เดี๋ยวโรงเรียนซักให้
อืม
หรือจะซักมาแล้วก็ได้
มันไม่ใช่จักรยานนะครู
แต่ถ้าไม่ซักก็ไม่รู้จะ
เออซักมาก็ได้ซักให้เรียบร้อย ซักให้เรียบร้อยแล้วกันอ่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนเอามาซักอีกรอบนึง
ไม่ใช่ไม่ซักเลยนะเหม็นแบบ
โอ้
สำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ